ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาคุย ประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสงสัยกันนะครับ แล้วก็ ตั้งคำถามกันนะครับว่า พระอรหันต์เนี่ย ท่านหลงหลงลืมลืมความจำเสื่อมตอนชราภาพได้หรือเปล่านะครับ จริงประเด็นนี้ น่าสนใจนะครับแล้วก็ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เท่าที่ศึกษามาเนี่ย จริงๆในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระอรหันต์เยอะมากนะครับ แล้วก็ แต่ในพระสูตรเนี่ยผมไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอเลยนะว่า มีพระสูตรไหนเนี่ยแสดงถึงพระอรหันต์ที่ท่าน หลงหลงลืมลืมหรือว่า ความจำเสื่อม ยังไม่เคยเจอนะครับ ทั้งในพระวินัยเนี่ยก็ไม่มีหรือว่าในพระสูตรก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ทีนี้ก็มีหลวงพ่ออินทวายนะครับ ท่านก็แสดงธรรมนะครับเรื่องของพระอัสสชินะครับ ว่าท่านความจำเสื่อมนะครับตอนชราภาพนะครับ ผมก็พยายามหาพระสูตรอยู่นะครับ ก็หาไม่เจอนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็มาเจอในกระทู้นะครับในพันทิปนะครับ มีคนตั้งไว้นะครับว่า หัวข้อกระทู้นะครับ ทำไมพระอัสสชิซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วยังมีอาการหลงลืมได้อีกนะครับ ก็มีคนมาตอบอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ก็มีกระทู้หนึ่งนะครับมีคำตอบหนึ่งนะครับ จากคุณผ้าพับไว้นะครับ ก็แสดงไว้นะครับว่ามีอยู่ในพระสูตรของอัสสชิสูตรนะครับ แต่ว่า เนื้อความของอัสสชิสูตรเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า มีการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่า ในอัสสชิสูตรเนี่ย เนื้อความจริงๆเนี่ยแสดงว่ายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาอ่านไปด้วยกันนะครับพระสูตรนี้ไม่ยาวนะครับ ก็ สั้นๆพออ่านได้นะครับแต่ผมคงไม่อ่านทั้งหมดนะเอาว่าสรุปย่อๆหน่อยนะครับ อัสสชิสูตรนะครับ ว่าด้วยความเป็นอนิจจังแห่งเวทนานะครับ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเวฬุวันนะครับ ใกล้พระนครราชคฤห์นะครับ สมัยนั้นพระอัสสชิเนี่ยท่านป่วยนะครับอาพาธเป็นไข้หนักนะครับ ได้รับทุกขเวทนาเนี่ย พักอยู่ในอารามของกัสสปะเศรษฐีนะครับตอนนั้นพระอัสสชิท่านป่วยมากนะครับ พระอัสสชิเนี่ยท่านก็เรียก พระอุปถากทั้งหลายนะครับ บอกว่าเนี่ยเราป่วยมากแล้วนะครับ ให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าให้หน่อยนะครับ แล้วก็ ทูลบอกพระพุทธเจ้าหน่อยว่า พระอัสสชิเนี่ยตัวเราเนี่ยป่วยหนักนะครับ ท่านก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็แจ้งให้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทราบนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ เสด็จมาเยี่ยมนะครับ เข้าไปหาพระอัสสชินะครับ ถึงที่นะครับ แล้วก็ แล้วก็เฝ้าแล้วก็ถามนะครับพระอัสสชินะครับ สรุปว่า พระสูตรนี้จริงๆเนี่ย พระอัสสชิเนี่ยท่านไม่ได้หลงลืมๆนะครับแต่ว่า ท่านป่วยนะครับอาพาธหนักนะครับ แต่ว่ามันมีความเสื่อมหนึ่งเกิดขึ้นกับท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ความเสื่อมนั้นน่ะคืออะไรนะครับที่เกิดกับพระอัสสชินะครับ มาถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ถามพระอัสสชินะครับดูก่อนอัสสชิ เธอพอทนได้หรือพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนานั้นปรากฏว่าทุเลาลงไม่กำเริบขึ้นหรือนะครับท่านก็ถามพระอัสสชิเนี่ยว่า ความทุกข์เนี่ยความเจ็บป่วยร่างกายเนี่ยมันหนักหนามากเนี่ยทนไหวไหมเนี่ยทนได้ไหมนะครับพระอัสสชิเนี่ยท่านก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทนไม่ไหวนะครับไม่สามารถจะยังอัตภาพให้เป็นไปได้นะครับ ทุกขเวทนานั้นปรากฏว่ากำเริบขึ้นไม่ทุเลาลงเลยนะครับ พระอัสสชิเนี่ยจริงๆท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ ก็จะเห็นว่า ทุกขเวทนาท่านยังมีความทุกข์อยู่แต่ว่า เป็นทุกขเวทนาที่เกิดกับกายนะครับเกิดกับร่างกายนะครับ จะเป็นพระอรหันต์เนี่ยยังไงก็ยังไม่พ้นนะครับยังมี ทุกข์กายเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ยังป่วยอยู่ได้นะครับยังอาพาธได้ยังมีความเจ็บป่วย ได้นะครับพระพุทธเจ้าจึงถามต่อว่า ดูก่อนอัสสชิเธอไม่มีความรำคาญไม่มีความเดือดร้อนอะไรบ้างหรือพระอัสสชิท่านก็ตอบว่า ข้าพระองค์มีความรำคาญไม่น้อยมีความเดือดร้อนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ จริงๆตรงนี้ ตีความยากหน่อยนะแต่ว่ามันแปลมาเนี่ย ถ้าจะว่ากันด้วยความรำคาญหรือความเดือดร้อนเนี่ยจริงๆมันจะมองว่ามันเป็นโทสะนะถ้าเรามองกันตรงๆเนี่ยอาจจะเป็นโทสะนะครับแต่ทีนี้มันแปลมาเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยพระอรหันต์ท่านคงไม่มี ความทุกข์ใจแล้วนะคงไม่มีความรำคาญใจแล้วนะครับ หรือเดือดร้อนใจเนี่ยคงไม่มีแล้วนะครับ มาดูกันว่า พระอัสสชิเนี่ยท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ถามต่อว่า ตัวเธอเองไม่ติเตียนตนเองได้โดยศีลบ้างหรือนะครับ พระอัสสชิท่านก็ตอบ ข้าพเจ้าเองจะติเตียนข้าพเจ้าเองได้โดยศีลหาไม่ตรงนี้ ผมว่ามันมีนัยยะอยู่นะแต่ว่า ผมแปลอาจจะแปลไม่ถูกอะ เอาว่าผมไม่แปลแล้วกันนะครับตรงนี้ แปล ตีความยากนะครับ ทีนี้มาดูตรงประเด็นนะครับ ตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านถามต่อแล้ว ตัวเธอเองติเตียน โดยศีลไม่ได้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอจะมีความรำคาญและความเดือดร้อน เรื่องอะไรนะครับ พระอัสสชิเองท่านไม่ได้ผิดศีลอะไรก็ได้ อาจจะเป็นไปอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการผิดศีลอะไรอย่างนี้ อันนี้ผม เดาเอานะครับ อาจจะไม่ตรงนะไม่รู้นะครับ แต่ว่าเอามาดูตรงประเด็นนะครับ ประเด็นเนี่ยตรงนี้มีความเสื่อมบางอย่างเกิดขึ้นกับพระอัสสชินะครับ พระอัสสชิเนี่ยท่านก็ตอบพระพุทธเจ้านะครับ ครั้งก่อนข้าพระองค์ระงับกายสังขาร ลมหายใจเข้าออกได้อย่างลำบาก จึงไม่ได้สมาธิ เมื่อข้าพระองค์ไม่ได้สมาธิ จึงเกิดความคิดอย่างนี้ว่า เราไม่เสื่อมหรือหนอนะครับ ตรงนี้พระอัสสชิเนี่ยมีความ สงสัยแล้วนะครับ สงสัยเรื่องอะไร ระงับกายสังขารนี่คืออะไรเนี่ย ระงับกายสังขารเนี่ยจะเกิดขึ้น ในกรณีที่พระท่านเข้าสมาธินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานกองไหนก็ตามนะครับกสิณหรือว่าอานาปานสติเนี่ย เวลาจิตสงบปุ๊บเนี่ย ลมหายใจจะเบาลงเบาลงนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า ระงับกายสังขารนะครับถ้าเข้าปฐมฌานได้ ก็จะเบามากนะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ หรือเข้าทุติยฌานตติยฌานก็จะยิ่งเบาลงไปอีกนะครับจนถึงสุดท้ายจตุตฌานตรงนี้ กายสังขารดับนะครับตรงนี้ลมหายใจไม่มีแล้วนะครับไม่ใช่เบานะ พระที่ท่านเข้าฌานได้เนี่ยปกติเนี่ย ถ้าท่านมีอาการอาพาธเนี่ยปกติ ท่านก็จะหลบนะครับหลบทุกขเวทนาโดยการเข้าฌานเนี่ย ถ้าแค่ปฐมฌานเนี่ยไม่มีทุกขเวทนาแล้วนะครับ กายเนี่ยจะไม่ทุกข์แล้วไม่ใช่แค่กายไม่ทุกข์นะ ความรู้สึกทางกายทั้งหมดไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้สึกทางกายนี้เกิดขึ้น ทางประตูไหนครับ ความรู้สึกทางกายเนี่ยเกิดขึ้นทาง ประตูทางกายและประตูทางกายทวารนะครับ แต่ว่าขณะที่เข้าฌานเนี่ย ปฐมฌานขึ้นไปเนี่ยจิตไม่รับรู้อารมณ์ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วนะครับ ขึ้นทางมโนทวารอย่างเดียวนะครับเพราะว่าขณะนั้นเนี่ย เป็นเอกคตารมณ์ทางมโนทวารนะครับจิตรู้อารมณ์บัญญัติอย่างเดียวนะครับถ้าเจริญกสิณ ก็รู้ กสิณกองนั้นๆอย่างเดียวถ้าเจริญอานาปานสติ ก็รู้ลมหายใจอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ที่ปฐมฌานแค่ปฐมฌานเนี่ยไม่มีแล้วนะความเจ็บปวดทางกายเนี่ยความเมื่อยต่างๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ หรือจะไปรู้ความรู้สึกเย็นร้อนทางกายเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ความสุขนะครับซึ่งเป็นองค์ฌานเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ มี ปีติมีสุขมีเอกคตารมณ์ที่เกิดทางมโนทวารนะครับ แต่ว่าพระอัสสชิเนี่ย เข้าไม่ได้นะครับไม่ได้สมาธิ ตรงนี้ท่านก็เริ่มสงสัยแล้ว เพราะปกติเนี่ยพระอรหันต์ทั่วไปเนี่ย พระอริยบุคคลทั่วไปเนี่ยถ้าท่านได้ฌานมาแล้วเนี่ย ฌานจะไม่เสื่อมนะครับแต่ว่าพระอัสสชิเข้าไม่ได้นะครับท่านก็สงสัย อ้าวเฮ้ยเราเข้าไม่ได้ นี่เรา เสื่อมแล้วหรือเปล่า เราเสื่อมจาก มรรคผลนิพพานหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลหรือเปล่า ยังสงสัยตรงนี้แล้วก็แปลกเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ตอบนะครับว่า <coughs> ดูก่อนอัสสชิ สมณพราหมณ์ที่มีสมาธิเป็นสาระ มีสมาธิเป็นสามัญญะ เมื่อไม่ได้สมาธินั้น ย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายไม่เสื่อมหรือหนอ ดูก่อนอัสสชิ เธอจะสำคัญ ความข้อนั้นเป็นไฉนนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็อธิบายนะครับว่า สมณพราหมณ์เนี่ยที่ได้ฌานส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ที่ได้สมาธิแล้วเนี่ย เมื่อสมาธิเสื่อม ถ้าเป็นปุถุชนทั่วไปเนี่ยฌานเสื่อมได้นะครับแต่ว่าฌานเสื่อมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะเอาสมาธิเนี่ยเป็นสำคัญเนี่ยแล้วก็จะวุ่นวายกับการที่ฌานเสื่อมนั่นแหละการที่เข้าฌานไม่ได้เนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นคุณวิเศษที่ท่านมีนะครับ เพราะผู้ที่เป็นปุถุชนเนี่ยเห็นตรงนี้เป็นสาระที่สุดแล้วนะครับการที่จิตสงบ แนบนิ่งไปกับอารมณ์เนี่ยมีสุขเนี่ยมีปีติเนี่ย การที่เข้าฌานได้เนี่ยเป็นสาระของเขานะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ย้ำนะครับว่า จะเอาตรงนี้เป็นสาระเหรอนะครับท่านก็พระพุทธเจ้าท่านก็ถามต่อ รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะครับ อัสสชิท่านก็ตอบนะไม่เที่ยงนะครับพระเจ้าข้า วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะอัสสชิก็ตอบไม่เที่ยงนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตอบ อธิบายมาอีกเพราะเหตุนั้นแลอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วนะครับ ตรงนี้ต่างกับ สมณพราหมณ์ทั่วไปที่ได้ฌานแล้วนะครับ อันนี้อริยสาวกผู้ได้สดับนะครับ เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมทราบว่า กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีนะครับตรงนี้เป็นสาระที่สุดนะครับการที่เห็น รูปนามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเนี่ยเป็นสาระ มากที่สุดกว่าการที่จะรักษาฌานไว้นะครับ อริยสาวกนั้นได้เสวยสุขเวทนาก็ทราบชัดว่าสุขเวทนานั้นไม่เที่ยงไม่น่าพอใจไม่น่าเพลิดเพลินนะครับ เสวยทุกขเวทนาก็ทราบชัดว่า ทุกขเวทนานั้นไม่เที่ยงไม่น่าพอใจไม่น่าเพลิดเพลินนะครับ เวทนาทั้งหลายเนี่ยไม่เที่ยงนะครับ ก็สรุปนะครับว่าสิ่งที่เสื่อมที่เกิดขึ้นกับท่านอัสสชิเนี่ย คือการเข้าสมาธิไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ท่านหลงหลงลืมลืมหรือว่าความจำเสื่อมนะครับตรงนี้ อาจจะมีการเข้าใจผิดพลาดกันไปนะครับ จริงๆตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าคนที่เรียนมาเนี่ยจะรู้ว่าจะทราบมาว่า พระอริยะทั่วไปเนี่ยท่านถ้าได้ฌานแล้วเนี่ยฌานจะไม่เสื่อมนะครับ อาจจะแต่เคสเนี้ยก็เป็นไปได้ว่า ท่านก็ป่วยหนักมากจนมีทุกขเวทนามาเบียดเบียนนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ท่านเข้าสมาธิไม่ได้ แต่ถ้าท่านหายเนี่ยก็คงเข้าได้นะอันนี้ ผมไม่สรุปนะตรงนี้มันมีประเด็นที่มันน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสรุปได้ว่า พระอัสสชิท่านไม่ได้ความจำเสื่อมนะครับ จากพระสูตรนี้ น่าจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างนะครับ ก็ พระสูตรนี้นะครับสรุปไม่ได้นะครับว่า พระอรหันต์เนี่ย ความจำเสื่อมได้นะครับหรือว่าหลงหลงลืมลืมเนี่ยเพราะว่าพระอัสสชิท่านไม่ได้เป็นนะครับ ก็มีคุณประเดิมนะครับท่านยกพระสูตร หนึ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็นพระสูตรที่ แสดงนะครับถึงว่าพุทธเจ้าท่านแสดงเลยนะครับว่า อริยสาวกเนี่ย ไม่ว่าจะอายุ100ปีนะครับ หรือว่า120ปีนะครับ ถึงแม้จะแก่ชราแล้วนะครับ ก็ยังมีสตินะครับมันยอดเยี่ยมยังมีปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ ท่านยกมาอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้ ประกอบ พิจารณาดูนะครับผมคงไม่ตัดสินนะครับ โอเคก็คลิปนี้ ก็ มายกให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทั้ง ในส่วนของอัสสชิสูตรนะครับแล้วก็ ในส่วนของมหาสีหนาทสูตรที่คุณประเดิมท่านทิ้งไว้ท่านแสดงไว้นะครับเรื่องของ อริยสาวกเนี่ยท่านยังมีถึงแม้จะอายุมาก ก็จะไม่หลงลืมยังมีสติยังมีปัญญาดีอยู่นะครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ